เด้ สวยบ่ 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 <laughs> สวยบ่ค่ะ เด้อล่ะ จ้า น้องกีบอกแม่นแล้วจ้า อ่าน <laughs> ถึงน้องกีนะคะ พี่รู้จ้า หญิงติ๋ว พี่กีปกป้องคุณปู แต่ไม่ปกป้องทุกคน เอา <laughs> ลูกข่อย ลูกข่อย วันนี้พี่กีจะไปถ่ายคลิปขบวนแห่รับพัดยศ บ่ฮู้จะไหวก่อ หน้าฮ้อนขนาด เออ เอา คือหนาวซะ <laughs> อยู่บ้านเอื้อยหนาว อยู่บ้านเอื้อยหนาว แท็บเล็ตเป็นอะไรเนาะ หม่อมแม่ ขึ้นตั้งนาน หน้าจอบอกแค่ 7 นาที เอา แต่ของแม่อันหน้าที่อ่านน่ะ หน้าที่อ่านนี่ ยังเป็นศูนย์อยู่นะ ยังเป็นศูนย์ จอนี่ก็ยังเป็นศูนย์อยู่นะคะ แล้วก็มี จอนี่นี่มีดวงตาอยู่ดวงเดียว <laughs> มีดวงตาอยู่ดวงเดียว อันจอนี่มีดวงตาอยู่สี่ดวง <laughs> ค่ะ จ้าลูกเก้าจ้า หัวเราะกักๆ มาค่ะ ระวังเป็นลม เด้อ เจ้าปีกี แดดกลางวันฮ้อนขนาด เตือนว่า ฮ้อนขนาดเลยนะเจ้า นะคะ จากน้อง ไอ้ลูกหญิงพจมานนะคะ แม่นๆ น้องเปีย ของปี้ก็ยังเจ็ดเต้ามาเดียว ว้าว ข่อยอ่านไป อ่านภาษาเหนือ <laughs> มันเขียนภาษาเหนือไปอ่านแล้วนะ ของน้องหญิงติ๋วขึ้น 6 ชั่วโมง หน้าจอพี่บอกแค่ชั่วโมงเดียว แท็บเล็ตบ้า <laughs> นั่นเนาะ มาหยิบฉลากได้หมู่บ้านสุดท้าย โอ้ย สำหรับจากน้องจีนะคะ ค่ะ ไอ้ 7 นาทีนะ พี่จีบ่แม่นเจ็ดดวงตาเนอะเจ้า จ้ะ แม่น้องสามอ ขอตัวไปทำงานก่อนนะเพื่อน และขอทุกคนโชคดีมีสุขนะคะ จ้า จ้าเพื่อนจ๋าค่ะ ค่ะ ขอให้เพื่อนจงโชคดีมีสุขเช่นกันนะจ๊ะ สวัสดีปีใหม่เลยนะจ๊ะ ไอ้มื้ออื่นก็คือเป็นมื้อเพิ่นจะเอาพระลงเนาะ บ้านไอ้ทางอีสานเฮาเพิ่นจะเอิ้นว่าเป็นการเอาพระลงนะคะ เอาพระลง อีสานจะเอิ้นเอาพระลงนะคะ แต่บ่ได้เอิ้นอันอีหยังเกาะ ทางเหนือเอิ้นอิหยังก็บ่ได้ว่าจั่งซั้นนะคะ เพิ่นจะเอิ้นพระลงนะคะ สำหรับภาคอีสาน เอาพระลงก็คือเอาพระเพิ่นลงมา มาสรง มาสรงข้างล่าง เอามาทำความสะอาด หรือการทำความสะอาด หรือการหยัง คือเอาใส่น้ำอบน้ำหอม เอามาสรงอยู่ข้างล่างนะคะ เพิ่นเอิ้นว่าพระเพิ่นลงนะคะ เอาพระลง พระลงมา เอาลงมาจากข้างบน ของยายน้องก็จะได้เตรียมเอาพระที่อยู่กับบ้านนั่นน่ะ เอาลงมา เอาลงมาเพื่อมาสรงมาล้าง ล้างส่วยล้างสรงนะคะ สรงแต่ละปี แต่ละปีคือการสรง สรงน้ำอบน้ำหอม เฮาก็จะมีไอ้อัฐิของไอ้บรรพบุรุษเฮาจั่งซี้ค่ะ อัฐิของบรรพบุรุษเฮาคือ เฮาถ้าผู้ที่เพิ่นเอามาเก็บไว้บ้าน ผู้เพิ่นเอามาเก็บไว้บ้าน เพิ่นก็จะเอามาสรงมาหยังนำกันนะคะ แต่ว่าทางไอ้บ้านของยายน้องนี่ เพิ่นจะมีรายการสรงอัฐิกันในมื้อวันสุดท้ายของวันสงกรานต์นะคะ เป็นการสรง เพิ่นจะสรงร่วมๆ กันนะคะ แต่ว่าบางบ้านเพิ่นจะสรงของไผของมันนะคะ เพิ่นจะมาสรงอยู่ที่บ้านเพิ่น เพิ่นจะเอาอัฐิเพิ่นมาเก็บ เอาอัฐิไอ้ของบรรพบุรุษเพิ่นนะคะ เพิ่นเอามาเก็บไว้ที่บ้านนะคะ เพราะเพิ่นเอามาเก็บไว้ กับบัดนี้เพิ่นก็จะเอาลงมาสรงพร้อมๆ กัน เพิ่นเลยเอามาสรงน้ำอบน้ำหอมนะคะ เพิ่นก็จะลงมาสรง เอาลงมาสรงนั่นคือประเพณีของอีสานเฮานะคะ ในมื้ออื่นนะคะ ผู้เพิ่นก็จะลงมาสรง เพิ่นก็จะใช้เวลาอยู่ 3 มื้อค่ะ ในการที่เอาพระลงมา หลังจากนั้นก็มื้อสุดท้ายเพิ่นก็จะได้เอาพระขึ้นนะคะ แต่ว่าบ้านที่ยายน้องเคยไปอยู่ก็คือบ้านที่ยายน้องไปทำงานนะคะ ที่ยายน้องไปทำงานนะคะ เพิ่นก็จะมีการ เพิ่นจะหยุด เพิ่นจะหยุดอยู่ 7 มื้อนะคะ เพิ่นจะหยุด